โอ้โอ้ โอ้ นี้ตัวสวยๆเลยครับ นี่ ตัวศูนย์ป่าเกาะเต เด้ตัวศูนย์ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้ผมยกยอท้ายเขื่อนป่าสักครับ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว น้ำเอ่อขึ้นมาสูงแล้วครับ ท่วมจนที่ถึงป่าแล้วครับ เข้าป่านี่แหละ ปลาอยู่ใต้ยอก็มี มันบ่เข้ายอ พุ่นน่ะเป็นฝูงเลยจู้หน้ายอพุ่นน่ะ นิลน้อยเต็มเลย ลอยอยู่ เป็นฝูงปลา น้ำเอ่อ เป็นยังไงมื้อนี้ มาสองเซียนครับ เวลากับเซียนจุ หมานบ่หมานเดี๋ยวมาลุ้นกัน หมายช่วงนี้ก็หายากแน่แล้วครับ เพราะว่าน้ำมันเอ่อท่วมหมายเบิดแล้ว ต้องยกวัดดวงไปเรื่อยๆ แต่ว่าดีสบทางใด สบหมายใด อยู่เลาะ ยอมันเถินเนาะ มันก็บ่เข้ายอแล้ว มันก็อยู่ในใต้ป่านี่แหละ มันบ่เข้ามาแล้ว บ่เข้าจักโต หาหยัง ออก หูขาดเด้ ตัวใหญ่เติบด้วยเหรอ
หลอดไม่กลาง หลอดไม่กลาง
ของต่อเด้ ก็ที่ประเดิมแน่
ปลาทู
นะ ตะเพียน เติมตะเพียน นี่ก็ยังบ่ทันได้พ้อทางปลานะครับ ยังบ่ทันพ้อหมาย ย่างหาทางหาหมายไปเรื่อยๆ น้ำท่วมหมายเบิดครับ จุดที่เคยหมานก็น้ำท่วมเบิดแล้ว หมายที่หนึ่งบ่ถืกปลาครับ มาลุ้นต่อหมายที่สอง สิเป็นจั่งใด เวลายกสามเที่ยก็ถืกทั้งสามเที่ยครับว่างั้น มาลุ้นกันต่อครับ เวลาได้จับอยู่ครับ นิลน้อย ปลานิลนอกน้ำครับ น้ำลงใหม่ มารอบที่แล้วน้ำยังบ่ทันขึ้นสูงระดับนี้ครับ มารอบนี้น้ำเต็มหมดละ คือได้เนาะ ตัวงามต้นนาปลานิล นิลกับตะเพียน มาแล้วมาแล้วนิลสวยๆครับ ยอแรก ตักท่านใดลื่นตัวมัน ปึ๊บ ตัวเดียว โอ้มาแล้วมาแล้ว หลายตัวหลายตัว ฝูงทั้งเลย เวลา โอ้โอ้ โอ้ ชอบใจหัวกักๆแล้วเยลา <laughs> เวลาถึกดีแล้วครับ โอ้ตัวงามต้นๆเนี่ยฝูงนะ ฝูงนี้ตัวสวยๆเลยครับ อันนี้ อุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วสวยๆเลยสวยๆเลย หินล้วนๆครับ โดดแล้ว โดดแล้วมาอีกแล้วครับ สีแก้ม เวลาก็เข้าสู่รอบเพื่อนแล้วครับ ศูนย์ศูนย์ ปั๊บ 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 เวลาเข้าทุกรอบเลย 10 ตัว ศูนย์ สามตัว ศูนย์แหงเท่าไหร่ ศูนย์ละ แต่ตัวปลา ศูนย์แหงเท่าไหร่ ยุบยับยุบยับ เข้าสู่รอบครับ โอ้โอ้โอ้ เข้าแล้วครับเวลา เข้าทุกรอบเลย เวลาได้ตักเรื่อยๆอยู่จ้ะล่ะ ลอดเส้นแบบ รุ่นลอดเส้น มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ๆงามๆเลย ทันบ่ บอนเทิงยอเดียว บอนในยอเลย ปลานิลปลานิล เก็บไปแล้วครับนี่นะ เก็บซุ้มมือปลาเยอะเก็บเบิดละให้ทำมาเข้า มาแล้ว สวย เกล็ดแดงก็มี ดอก เกาะ
พูด
เกาะเตะ ปลาใหญ่ซูนเลย ยัก
สวรรค์ดอก ซุ้มมันนั่น
ตัว ซูนป่านะ นี่ โดด เพี้ยน ปลานิลหนึ่งตัว เล่นแห้งขึ้นเลย มาอีกแล้ว สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ ยกยอแบบวัดดวง ไม่มีเหยื่อล่อ ศูนย์คือแท้นั่น ตัวมันนะ ก็ศูนย์แห้งอยู่แล้วว่ะ ตัวงามอยู่ อ้วน ปลาอ้วนนะวะ อาหารกินหลายที่น้ำท่วมแล้ว คุยลาม จวกแท้ ตัวสวยๆ อ้วนๆเลย คุยลามกับตัวนี้ สร้อยคุยลาม ศูนย์ละ ศูนย์ละ ใส่ตัวปลา เอ้ย ตัวศูนย์ คืออยู่ ตัวนี้ ศูนย์ ตัวงาม ศูนย์ละ ศูนย์ละ เอ้ย โดด เอ้ย โดด หลายตัวครับ หลายตัว มื้อนี้ยังบ่ทันพ้อปลาฝูงละโลนะครับ วันนี้ยังไม่เจอปลาฝูงละโล มาลุ้นกันว่าจะเจอไหมวันนี้นะครับ ปึ๊บ หลอด ปึ๊บ เหลือสองตัว ลอดเส้นเบิดนะทั้งนี้ จะรุ่นลอดเส้น มาแล้ว มาแล้ว อ้วนๆ ปลานิล ศูนย์หยังเกาะเตะ โอ้ ขาวหัวแข็ง ศูนย์ โอ้ ปลาขาว ศูนย์ปลาขาว ศูนย์แห้งเป็นละ อันนี้มุดตาแล้ว ยุบยุบยุบ
เจ้าถือปลาขาวคือสันบ่นี่ล่ะ
คุยลาม ขาวหัวแข็งศูนย์แห้ง มีหนึ่งตัว
ได้ปลาขาวคือสันบ่เจ้า
สร้อยครับ ปลากระบอก เปิด เปิด ตอดเส้นเบิดเลย
มันที่ตัวรอดเส้นน่ะ
มุดไต่ยอ คุยลาม ปึ๊บ ตัวนั้นน่ะ ศูนย์คืออยู่ ปลานิล ปลานิล นอดเส้นเหลือตัวเดียว ศูนย์ป่าเกาะเตะ เด้ ตัวศูนย์ มาแล้ว ตัวซี่ขึ้นโอ่งเลี้ยวเนี่ย 6 ตัวโล เก็บออกได้ เก็บออกไปได้
มีตุ่นอันนั้นเป็น
สองตัว
มีตุ่นเนี่ย
ปุ๊บ โดดแล้ว หนึ่งตัวครับ
เนาะว่ะ
ซ้ำนี่พอดี เฮ็ดปลาแดดเดียว
น้ำถึงน้อง มาดิหน่อยข้าแต่มันกว่า
ศูนย์ ว่าศูนย์ป่านะเกาะเตะ เด้ เด้ เด้ป่า ยวบเท่านึงว่ะ ตัวใหญ่อยู่ อ้วน ปึ๊บ หนึ่งตัวครับ ตัวเดียวก็มาบ่มาเป็นฝูงเลย ซ้ำเนี่ย ปลาขาว หัวแข็ง หัวซุน
แห้งหลายเด้อ
ซุนแห้งครับ ว่าแต่ปลาใหญ่